สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็สบายดีพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์เนาะ ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้อง เฮามาเบิ่งตลาดปี 2025 กันเนาะ มาเบิ่งเหตุว่าคนเดินหลายบ่ซุมื้อ หรือว่ายังคือเก่า อันนี้เป็นศูนย์อาหารหรือร้านค้าเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังพอมีผู้มีคนมานั่งมากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คืออาจจะเป็นเพราะวันเสาร์ได้คนมาเดินตลาดมาย่างเล่นน่ะนะ ปี 2025 นี่ว่าตลาดการค้าขายมันจะครึกครื้นคือเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นแนวใด เฮาสิพาพี่น้องเดินเบิ่งร้านอาหารเล็กๆ นี่ เขามีของมาเปิดมาหยังหลายเด้ตอนนี้ มีร้านอาหารลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง น้ำปั่นอะโวคาโด ก๋วยจับยวนเมืองอุบล ข้าวไข่เจียว หม่าล่าตะวันนา ข้าวผัดไก่ หอยทอดก็มี ส้มตำแซ่บก็มี ส้มตำแซ่บก็มี ก็มีร้านหยังอีกเนาะ ร้านหนึ่งเนาะ ร้านอิหยังอีกร้านหนึ่ง ใกล้นะ ข้าวผัดกะเพราก็มีพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์เด้อ ตลาดสดๆ ตลาดมื้อนี้ พอมีผู้มีคนมาอยู่ มานั่งกิน เพราะว่าลาวคุยกับสาวไทยอยู่ อยากจะให้สาวไทยมาเปิดร้านขายขนมจีนสูตรลาวพี่น้อง เบิ่งสภาพคนกินเฮาสิรอดอยู่บ่พี่น้องเด้อ อันนี้เป็นร้านน้ำเนาะ ร้านน้ำก็มี ร้านขายกาแฟ นี่คนนั่งกินก็ประปรายเนาะ ช่วงบ่ายๆ เที่ยงๆ แบบนี้ บางร้านก็ขายได้ บางร้านก็อยู่ได้ บางร้านก็มาอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็ไป บางร้านก็อยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนแหละพี่น้อง แต่บางร้านมาอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ไปหั้นนะ เฮาเลยมาลุ้นกันว่า ปี 2025 ว่าตลาดเฮาสิดีขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้โซนอาหารนะ โซนอาหารน้อยๆ เล็กๆ เท่านี้ เฮาสิไปเบิ่งโซนขายเสื้อผ้าว่าวันเสาร์วันนี้จะมีคนมาย่างมาเดินหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นโซนขายเสื้อผ้าพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ สภาพปีนี้ 2025 ผ่านมาได้วันที่ 8 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นฝั่งขายเสื้อผ้า ขายเครื่องสำอางเนาะ อีกโซนหนึ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อนี่ เสื้อผ้าสวยๆ งามๆ มีหมดเลยพี่น้อง คนก็คือที่เห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นร้านขายฝั่งหนึ่งตามซอกตอกซอย พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ ຊິລອດບໍ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ปี 2025 ນີ້. โซนขายเสื้อผ้า ຍ່າງມານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ. ຮ້າງໄປແລ້ວກໍມີພີ່ນ້ອງ ເຂດນີ້ຊິຮ້າງໄປໝົດເລີຍນີ້ ຮ້ານຄ້າ. ອັນນີ້ເປັນຮ້ານຂາຍແບບແນວເຊວເນາະ ເຊວອອນເຊວ ມີຄົນເລືອກສິນຄ້າຢູ່ພໍປະປາຍ. ລົດນີ້ຈອດເຕັມລານຈອດລົດພີ່ນ້ອງ ລົດຈອດເຕັມເລີຍລະລານຈອດລົດ ແຕ່ວ່າຄົນຈອດລົດໝ່ອງນີ້ແລ້ວກໍເດີນຜ່ານໄປ ໄປເດີມໍເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຢູ່ເດີມໍຄົນຊິຍ່າງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ລົດນີ້ຈອດເຕັມລານຈອດລົດເລີຍ ແຕ່ວ່າຄົນຍ່າງບໍ່ຄ່ອຍມີ ເພາະວ່າຄົນ ຫຼືວ່າເຂົາຮ້ອນບໍ່ ມັນກໍແບບນີ້ຕະຫຼອດເນາະ. ອັນນີ້ວັນເສົາເນາະ ມາຖ່າຍເບິ່ງສົດໆເລີຍວັນເສົາ. ຄົນກໍຍ່າງເຂົ້າເດີມໍກັນໝົດ ມີແຕ່ພໍ່ຄ້າແມ່ຂາຍກັນນີ້ແຫຼະ ນີ້ເຫັນບໍ່ ຕະຫຼາດ. ອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເສື້ອຜ້າບໍ່ໄດ້ແພງ ສ່ວນ ຄັບນ້າຕ້ອຍ ແຍ່ແລ້ວວັນນີ້. <laughs> ມາຖ່າຍມາອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງສົດໆເລີຍນີ້. ເຫັນບໍ່ ຄົນອອກຈາກນີ້ກັນພຸ້ນລະ ເດີມໍເລີຍ ນີ້ ຜ່ານນີ້ໄປເຂົ້າເດີມໍ ເດີມໍຢ່າງດຽວເລີຍ. ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ ຢ່າງຮ້ານນີ້ ຍ່ານນີ້ເຂົາຂາຍໄດ້ນະ ແຕ່ວ່າເຂົາໄດ້ຊ່ວງງານໂຕະຈີນບໍ ຊ່ວງຕຸດຈີນ ຊ່ວງປີໃໝ່ ຊ່ວງແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະພາບ ເອົາງ່າຍໆ ຕັ້ງແຕ່ມາຂາຍຂອງຕັ້ງແຕ່ທ່ຽງເຄິ່ງນະ ຍັງບໍ່ເປີດບິນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເອົາຕອນນີ້ ເອົາງ່າຍໆນະ. ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ສະພາບຜູ້ຄົນນະ ຮ້ານຂາຍນ້ຳ ຂາຍກັບເຂົ້າ ກໍມີປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອັບເດດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ปี 2025 ວັນເສົາ ວັນທີ 8 ສະພາບຄົນຍ່າງຄົນເດີນກໍເປັນແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.